สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรแต้มสองตัวบน ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ ตามที่เรียกร้องกันมานะคะ เป็นแต้มสองตัวบน เนื่องจากงวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาชมกันต่อเลยนะ จะเป็นสูตรนี้แหละ แต่ก่อนจะไปชมกันนะคะ อาจารย์ เดี๋ยวจะลืมนะคะ อาจารย์จะ ขอบคุณ เอฟ ซี อาจารย์ก่อนนะ ที่ เมื่อวานนี้เลี้ยงกาแฟอาจารย์นะ เอออาจารย์ดีใจมากเลยนะ ขอให้งวดนี้ ท่านผู้ชมท่านที่เลี้ยงกาแฟอาจารย์นะ ได้ฟังตรงนี้แล้วก็ขอให้ งวดต่อไปนี้นะคะอ่ะถูกให้มากกว่าเก่าให้มากกว่าเป็นสิบเท่าเลยนะคะอ่ะสิบเท่าร้อยเท่าพันทวีเลยนะ ค่อยๆมั่งมีร่ำรวยเงินทองขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ อ่าคราวนี้เราก็มา มาชมเป็น เป็นแต้มสองตัวบนนะ วางสองตัว เป็นแต้มนะคะ แต้มสองตัวบนให้ก่อนเลยในคลิปแรกนี้ของวัน ของเช้าวันนี้นะคะ ของเช้าวันนี้จะเป็น อ่าเป็นคลิปที่ที่เจ็ดแล้วในงวดนี้นะ จะเป็นอ่าเฉพาะที่อาจารย์วางๆไปนี่ก็จะเป็น สูตรเก่าที่เข้าของงวดที่แล้วทั้งสิ้นเลยนะคะ ตามต่อเลยนะ อันนี้จะดูที่สูตรที่หนึ่งก่อน จะใช้ที่สิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างแล้วก็บวกหน่วยล่างมีค่าเท่ากับ x แล้วก็เดินลันไปเลยนะคะ ให้ครบทั้งหมดหกหลักนะมีทั้งหมดหกตัวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนี้นะ จากสูตรนะคะ เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกสอง หก หนึ่งนะเราก็จะเอาแต้มแค่สองตัว สองตัวท้ายนะคะของรางวัลที่หนึ่งเลยนะหกกับหนึ่งอย่างนี้บวกกันก็เป็นแต้มเจ็ดนะคะอย่างนี้นะ แกะสูตรออกมาแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็น เจ็ดห้าศูนย์ก็ห้ากับศูนย์ก็บวกกันเป็นแต้มห้าลักษณะแบบนี้นะคะ กับไล่มาเรื่อยๆดูที่ดูที่สูตรที่หนึ่งก่อนก็ได้นะคะสูตรที่หนึ่ง ก่อน ไล่มาเดี๋ยวค่อยไปดูที่สูตรที่สองอาจจะดูแบบนี้ รู้สึกจะเห็นชัดเจนนะ เจ็ด เจ็ดห้าก็แต้มสองสามห้าก็แต้มแปดนี่ฮะเจ็ดหนึ่งก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะอาจารย์จะ ใส่ไว้เป็นสามตัวบนนะคะและจะขีดที่สองตัวท้ายไว้นะคะที่เป็นสีส้มๆนี่นะจะเป็นแต้ม เจ็ดหนึ่งเป็นแปดเจ็ดสองก็เป็นแต้มเก้านะคะสามเจ็ดก็เป็นแต้มศูนย์ หกหนึ่งก็เป็น แต้มเจ็ดนะคะ ก็เป็น อะไรนะคะเนี่ยห้าสองห้าแปดใช่ไหมก็เอาตรงห้าแปดนี้บวกกันเป็นสิบสามก็แต้มสาม ไล่มานะคะสามห้าก็คือแต้มแปดนะตรงออกสองสามห้านี่ ศูนย์หกแปดก็แต้มสี่นะ แล้วก็เป็น หนึ่งห้าเก้าก็ห้ากับเก้าบวกกันก็เป็นสิบสี่อยู่ในงวดที่สิบสอง ต่อไปงวดที่สิบสามก็สามศูนย์แปดนะศูนย์กับแปดก็เป็นแปดแต้มแปด อ่าต่อมาก็เป็นงวด งวดที่แล้วเลยนะคะงวดที่แล้วก็เป็น เอ่อ ห้า เก้าเจ็ดนะคะห้าเก้าเจ็ด เออห้าเก้าเจ็ดอ่ะถูกต้องค่ะเก้ากับเจ็ดก็เป็นสิบหกนะคะอันนี้ก็คืออันเดิมอันนี้เราก็มาตามของสูตรนี้ก่อนนะ สูตรนี้เรามาดูที่สูตรก่อนนะ สูตรเราก็จะใช้ที่อาจารย์ดูนิดนึงนะคะ สิบบนกับหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างเอาเอาสี่ตัวนะคะก็เอาสี่ตัวนี้ เก้าเจ็ดห้าเจ็ดนี่มาตั้งเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสามตัวนี้ ตั้งเสร็จแล้วเราก็ลองบวกกันเก้ากับเจ็ดเป็น สิบหก หกกับห้า ก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งกับเจ็ดก็เป็นแปดนะคะเป็นแปด ก็ใส่วางแปดไว้แล้วก็เดินไปเลยนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามอ่ะครบหกหลักแล้วพออ่ะเหมือนทำเหมือนกันอันนี้ งวดที่แล้วก็ตรงตรงสามศูนย์แปดก็ศูนย์แปดแล้วก็สามศูนย์ที่เป็นเลขล่างนะคะศูนย์แปดเลขบนสามศูนย์เลขล่างเอาบนกับล่างนี่แหละบวกกันนะทั้งบนทั้งล่างเนี่ยแปดกับสามก็เป็นสิบเอ็ด ก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่นะคะพอดีเลยตัวสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็ ถือหกหลักนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะอ่ะอีกอันหนึ่งก็หกหลักหกหลักกับหกหลักมาเจอกันนะดูมันแล้วแต่ดวงนะคะว่าเราจะได้ตัวมากหรือตัวน้อยอ่ะบางงวดที่ผ่านมาก็ เดี๋ยวค่อยไปเดินดูตรงช่องชนนะ เฉพาะสูตรสูตรที่หนึ่งนี่ก็จะ อ่าสิบสี่งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สิบห้านะคะมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนี่ ใครจะใช้แค่สูตรนี้สูตรเดียวก็ได้นะคะ ก็ สไลด์ดูไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ตามนี้ อ่า เป็น สูตรที่หนึ่ง ต่อมาเราก็มาดูสูตรที่สองเลยนะสูตรที่สองเลย สูตรที่สองเราก็จะมาดูประมาณตรงนี้นะคะอ่าอันนี้ไม่ต้องดูแล้วนะไม่ต้อง ไม่ต้องขยายให้มันกว้างเต็มจอนะคะมันทำตัวตัวมันจะเล็กอ่ะดูแค่นี้สูตรที่สองประมาณนี้อาศัยตรงนี้นะคะตรงช่องออกนี้อาจารย์ไม่ได้ทำช่องออกนะคะเพราะว่าเออมัน ไม่ไม่พอแล้วนะคะอันนี้อัดเต็มพิกัดแล้ว สูตรสองเราก็จะมีร้อยบนบวกหน่วยบนบวกห้าคงที่ มีค่าเท่ากับ x นะคะแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็มาบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนะคะตามนี้นะเดี๋ยวอาจารย์เขียนตรงนี้หน่อยบวกหนึ่ง บวกหนึ่งแล้วก็หยุดเฉยเลยนะอาจารย์ บวกหนึ่งไปทั้งหมดสามตัว แล้วก็บวกสองนะเออเขียนไว้อย่างเงี้ย มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ก็เป็นของเก่างวดที่แล้วอาจารย์ก็วางให้นะ วางให้มา ตอน พอมันเข้าก็โอเคนะไม่ไม่ก็ไม่น่าจะมาเข้านะเพราะว่ามันก็ชนสองตัวแต่ในในที่ผ่านมามันก็ยังมีชนที่สองตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูช่องชนอ่ะยังไม่ได้ทำเลยเนาะอาจารย์นี่ใจร้อนเลยเนี่ยเนาะกลัวลูกศิษย์จะไม่ได้อ่ะตามขั้นตอนก่อนนะคะพอเราได้สูตรหนึ่งแล้วเราก็มาดูสูตรสอง สูตรสองเราก็เอาแบบร้อยบนก็คือแบบเลขหนึ่งนี้บวกกับหน่วยบนเลขหนึ่ง ร้อยบนกับหน่วยบนอันนี้อาจจะเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งตรงนี้เลยดูตรงนี้ก็ได้เอาหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยสองตัวนี้มาบวกกันแล้วก็บวกกับห้าคงที่ นะเป็นห้าแล้วก็หกเป็นเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์บวกสองก็ได้สองอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะก็ไล่มาก่อนนะ ไล่มา เรื่อยๆจะเข้ามา ทุกงวดนะคะมีเจ็ดสอง สามเจ็ดก็แต้มศูนย์หกหนึ่งก็แต้มเจ็ดนะห้าแปดก็แต้มสามสามแปดก็แต้มแปด หกแปดก็แต้มสี่ห้าเก้าก็แต้มสี่นะคะศูนย์แปดก็แต้มแปดนะคะอาจารย์อาจารย์ดูตรงนี้เป็นหลักนะคะเนี่ยตรงตรงนี้นะแล้วก็มีเก้าเจ็ดงวดที่แล้วก็ไปแต้มหกนี่นะคะอันนี้เรามาดูงวดนี้นะเป็นอะไรคะร้อยบน ร้อยบนก็ห้าตรงนี้นะคะห้า เก้าเจ็ดก็เอาห้ากับกับเจ็ดตัวนี้นะคะร้อยกับหน่วยมาวาง แล้วก็บวกกับห้าคงที่ ตรงสามกับแปดนี่ก็คือสามตัวนี้กับแปดตัวนี้นะคะหนึ่งกับเก้าก็หนึ่งตัวนี้กับเก้าตัวนี้อ่ะแบบประมาณนี้นะ เราทำกันมาแล้วนะมาทำอันนี้เลยเป็นเท่าไหร่กันเนี่ยห้าเจ็ดห้าก็เป็นสิบเจ็ดนะเอาเจ็ดแล้วก็มาเดินเป็นรันไปเลยนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์แต่ตัวสุดท้ายนี่เราจะบวกที่สองนะคะศูนย์บวกสองก็เป็นสองแบบเก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดอย่างนี้นะโอเคนะ ไลน์เข้ามาเต็มเลยนะตึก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  ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะไปเห็นในจอท่านผู้ชมหรือเปล่าแต่ของอาจารย์นี่เช้าเช้าอย่างนี้นะก็คนแก่ก็ไม่มีอะไรนะก็มี Good Morning กันทั้งวันนะคะเออ ถึงบ่ายๆเราก็ไม่มีเวลาไป Morning กับใครเนาะเดี๋ยวเราค่อยขอบคุณเขาทีหลังนะอ่ะ อันนี้เป็น เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองแปดนี่นะเราก็มาดูที่ ที่ช่องช่องที่อาจารย์จัดมาให้ระยะสั้นๆนี่นะไม่ต้องไปดูไกลอ่ะดูแค่นี้พอ เอ่อเป็นชนสองสูตรนี่นะคะชนสองสูตร ชนสองสูตรจะมีเก้าศูนย์สองนะคะเก้าศูนย์สองเราดูแค่เก้าศูนย์สองนะคะ เก้าศูนย์สองนี่ก็ออกที่เจ็ดเจ็ดสองนี่ก็แต้มเก้านะเนี่ยเออมันเข้าอยู่แล้วมันต้องเข้ามันเข้าทั้งสองสูตรอยู่แล้วตัวชนมันต้องเข้าแน่นอนแต่เรามาดูวันนี้คะอันนี้ชนถึงสามตัวอันนี้ชนตั้งห้าตัวนะอันนี้ชนสามตัวมีงวดนี้ชนสองตัวฮะงวดที่ออกห้าแปดนี่สองห้าแปดนะ ไอชนสี่ตัวชนสามตัวนี่ชนห้าตัวห้าตัวอ่ะงวดที่แล้วนี่โชคดีเนี่ยเพราะมันที่มันชนกันสองตัวนะชนสองตัวอ่ะก็เลือกกันเลือกแต้มเอาที่ตรงนี้ก็ได้นะ บางคนนะคะเอออาจารย์เคยได้ยินบอกอาจารย์ครับเอาสองตัวให้มันถูกก่อนเถอะอะไรเงี้ยนะคะเออนี่ที่จริงเราก็ลองเอา ตัวเนี้ยไปจับเป็น ตัวเด่นนะคะเดี๋ยวตัวเด่นเด่นแต้มเนี่ยนะคะที่มี เออเป็นแปดเก้าศูนย์สองนี่ ค่ะงวดนี้ชนถึง ชนถึงสี่ตัวเลยนะคะงวดที่แล้วชนแค่สองตัวนะจะไม่ข้ามมาสามก่อนนะมาให้เราสี่ตัวเลยแต่อาจารย์จะมีบางสูตรนะคะ อาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ลงให้ชมนะคะแต่สูตรส่วนตัวของอาจารย์เลยนะจะทำให้ เอ่อสามตัวนี้นะคะคือแปดเก้าศูนย์สองนี่จะเด่น จะมีตัวเด่นนะคะเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ใหญ่ๆตรงนี้เลยก็ได้อ่ะตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้แล้วกัน เป็นเด่นนะคะอันนี้เป็นเด่น เด่นจะมีแค่สามตัวนี้นะคะ เห็นนะคะก็มีเก้าศูนย์และสองนี่นะคะแต่เลขแปดนี้ก็จะให้เป็นตัวรองไปนะคะ ตัวนี้คือตัวรอง เห็นไหมคะอาจารย์ทำดินสอไว้ของอาจารย์แล้วเอาไว้เอาไว้มาบอกให้ ลูกศิษย์อาจารย์นะก็เป็นเนี่ยตัว จากที่เป็นสี่ตัวนะคะที่เป็น เด่นเด่นแต้มนะแต้ม ไม่ใช่ตัวเด่นธรรมดานะเป็นแต้มนะคะเอาสองตัวท้ายมาบวกกันต้องให้มันได้ที่เลขเหล่านี้นะ จะมี แปดเก้าแปดเก้าศูนย์สองนี่จะเด่นเก้าศูนย์สองนะเก้าศูนย์สองนี้นะอาจารย์ทำ ปีกาให้แล้วนะคะเป็นเด่น เด่นกับตรงหัวปีกานี่ตรงกันเลยนะเดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันเด่นนะจะได้แยกมาหน่อยเป็นเด่นนะ รองก็คือเลขแปดอันนี้เรามาจับแต้มกันนะจับแต้มเอาจับทั้งหมดนี้ก่อนเลยนะคะตั้งแต่แปดเก้าศูนย์สองเลยนะจับ เหมือนครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วอาจารย์ก็จับให้ ตามนี้นะ เป็น แต้มสองตัวบนนะคะแต้มสองตัวบน เรามาจับดู ขีดเส้นซะหน่อยนะคะเน้นความ สำคัญนะ เป็นตรงนี้ จะมีแปดเก้าศูนย์แล้วก็สองแต้มแปดก็จะมีหนึ่งเจ็ดสองหกสามห้าสี่สี่แปดศูนย์แล้วก็เก้าเก้านะคะ อันนี้คือตัวเด่นรองนะคะเด่นรอง ใครชอบก็เลือกไปเลยนะคะอาจารย์เอาแค่ตัดด้วยดินสออะไรของอาจารย์ไปเฉยๆนะคะอ่ะท่านผู้ชมชอบตรงไหนก็ก็เลือกไปเลยนะเลือกไปเลยต่อมาจะเป็นแต้มเก้า ก็จะมีตัวเลขที่เป็นเลขท้ายนะคะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะท้ายสองตัวนะสองตัว หนึ่งแปดนะคะนี่คือตัวเด่นแล้วนะเด่นหนึ่งแปดสองเจ็ดสามหกสี่ห้าเก้าศูนย์นะคะแล้วก็กลับตัวด้วยนะคะชอบชุดไหนต้องกลับตัวด้วยนะ ต่อมาเราก็ มาดูที่แต้ม ศูนย์ก็มีหนึ่งเก้าสองแปดสามเจ็ดสี่หกห้าห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์ อย่างตรงศูนย์ศูนย์นี่อันนี้จะเป็นคู่นะกลับไปกลับมาก็ยังเป็นศูนย์ศูนย์อยู่ดีอาจารย์ว่าไม่ไม่น่ามาแล้วนะตัวนี้เนาะ ไม่น่าไม่ศูนย์ศูนย์นี่ไม่น่าจะมานะท้ายเลยนะเบิ้ลศูนย์ศูนย์นี่ อ้าวนี่เก้าเก้านี่ เก้าเก้า ถ้าออกเป็นเบิ้ลเก้าเก้าโอ้สูตรก็จะหลุดกระเจิงเลยนะอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่น่าแล้วแล้วแต้มแปดก็เป็นแต้มรองด้วยนะคะ ตรงนี้สามตัวนี้จะเป็น เป็นแต้มเด่นนะเป็นเด่นเด่นแต้ม เป็นเด่นนะคะ เป็นเด่นแต้มนะ เนี่ยตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้ อาจารย์เขียนไว้ให้นะ เด่นเป็นตัวเด่นไป ต่อมาก็จะมี แต้มสอง ก็มีหนึ่งหนึ่งสามเก้า สี่แปดห้าเจ็ดหกหก ชอบชุดไหน หาตัวเด่นนะคะมาจับ เด่นตัวเดียวหรือเด่นสองตัวก็ได้ถ้ามีในสองตัวนั้นสมมติเราได้เด่น อะไรก็ว่าไปนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆสอนต่อไปนะยังไม่บอกตอนนี้นะคะอันนี้อาจารย์ทำแค่แต้มให้ชมเฉยๆนะคะเป็นแต้มสองตัวบนตามนี้เลยนะคะทั้งหมดนี้เลยนะ ชอบตัวไหนก็ว่าไปยัง สมมติว่าเรามีหลักร้อยเลขอะไรอ่ะแล้วก็จะมาลงท้ายหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ชอบไหมอาจารย์ก็ ว่าจะเหมือนศูนย์ศูนย์นี่ละมั้งนะจะมายากซะหน่อยนะ ตามนี้นะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาเลือกแต้มกันอีกครั้งหนึ่งว่าตัวไหนจะเด่น เหมือนงวดที่แล้วมันจะมีแค่สองสองแถวเองใช่ไหมคะแต้มหกก็มีแถวหนึ่งแล้วก็แต้มหนึ่งจะมีแถวหนึ่งแล้วก็ไปออกในแต้มหกอย่างนี้ค่ะตรงตรงห้าเจ็ดเลยเอ้ยไม่ใช่ห้าเจ็ดนะนั่นมันล่างนะคะคือตรงเก้าเจ็ดเลยนะคะเก้าเจ็ดก็คือแต้มหกที่อาจารย์ให้ดูเมื่อวานนี้เป็นสูตรเก่าที่เราทำไว้นะคะเป็นอยู่อีกเล่มหนึ่งนะ อยู่ในอยู่เล่ม เล่มเก่านะคะไม่ต้องดูนะคะอาจารย์ให้ดูไปแล้วนะเมื่อวานนี้นะคะเป็น เป็นชุดเดิมที่เราทำกันอันนี้มัน มาอยู่ในเล่มใหม่นะคะเล่มของวันที่หนึ่งมีนาคมแล้วอาจารย์ทำเป็นเล่มๆไปนะคะจะได้เป็นสถิติของอาจารย์เก็บไว้ดูด้วยนานๆก็จะเอาออกมาแล้วก็มาไล่เรียงแต่ละสูตรดูว่าสูตรไหนมันเข้ามันหลุดไปบ้างนะคะก็ยังคงอาศัยสูตรเก่าๆนะคะสูตรทำใหม่นะคะยังไม่เคยใช้งานนะบางทีอาจารย์ทำไว้ก็ไม่ได้ลงให้ชมนะคะมีหลายสูตรเลยของงวดที่แล้วแล้วมันเข้าด้วยนะคะแต่แต่อาจารย์ไม่ได้ลงเพราะเพิ่งทำแต่มันเข้าอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะมีหลักทั้งหลักร้อยหลักสิบเลยเข้าทั้งคู่เลยนะคะ ของเก่า เดี๋ยวอาจารย์ลองเปิดหาให้ให้ชมก็ได้ เป็น นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์ว่าจะลงสูตรนี้ให้ชมต่อไปนะคะอันนี้ใครจะแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะคะจะเป็นสูตรนี้ในของเดือน ของวันที่สิบเจ็ดกุมภานะที่ผ่านมาอันนี้อันนี้ลงไปในคลิปที่แปดนะลงไปในคลิปที่แปดนี่อาจารย์ให้เป็นชุดเด่นสองชุดนี้นะคะ อาอาจารย์ที่เขียนไว้นะไขว้ๆชนๆนะคะเนี่ยใช่ไหม เอ่อ ชุดที่อาจารย์จับให้นะคะนี่จับให้นะคะมีทั้งหมดเก้าชุดนี้ ก็มาวันที่หวยออกไปแล้วนะคะห้าเก้าเจ็ดใช่ไหมก็มาชุดนี้นะคะมีคู่โต๊ดมันเป็นแค่เก้าคู่เองถ้าเรามีตัวเด่นตัวไหนที่เราชอบอย่างอย่างงวดที่แล้วชอบห้าก็ก็เลือกเอาในนี้เลยนะคะเลือกเอาในนี้ไปเป็นคู่โต๊ดแล้วก็หาตัวที่เด่นที่ไม่มีที่ห้าเก้าห้าหนึ่งและห้าสามแบบเด่นสองตัวมาตัวก็ได้มาจับ มันก็มันก็จะง่ายนะคะถ้าคนมีเทคนิคในการทำหวยหรือว่าชมไปเรื่อยๆจากอาจารย์ก็จะเริ่มเก่งขึ้นแล้วก็จะเข้าใจดีไม่ดีจะเก่งกว่าอาจารย์ด้วยซ้ำไปนะคะลูกศิษย์อาจารย์ในที่ชมช่อง Me De Channel นี่เก่งทุกคนเลยนะคะอาจารย์ยอมรับเลยว่าเก่งนะคะ เก่ง นะ นี่ค่ะอาจารย์เขียนไว้ให้นะจะเป็นตัวไขว้นะคะมาเป็นคู่โต๊ดนะคะบางตัวก็เป็นคู่ท้ายอย่างนี้นะคะเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามสูตรนี้ดูนะคะ ว่ามันจะตรงนี้จะได้เลขอะไรแล้วตรงนี้จะได้เลขอะไรแล้วจะมาที่ชนอ่ามาที่ชนแบบนี้หรือจะมาเป็นคู่ไขว้นะคะใครอยากชมต่อจากคลิปนี้เลยก็คอมเมนต์บอกมานะคะหรือใครจะชมคลิปอื่นก่อนที่จะมาชมสูตรนี้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะนี่อันนี้จะมาอันนี้จะเข้าที่คู่ห้าเก้าอาจารย์จะติ๊กให้นะคะอันเก่านะนี่นะคะ เดี๋ยวลองมาจับดูถ้าเผื่อมันเป็นตัวชนตัวเด่นเราก็จะได้ตัวเป็นตัวเด่นหนึ่งตัวนะ อ่ะ อันนี้เรามาดูตรงนี้เลยนะของเรานี่ที่เป็นแต้มนะคะอาจารย์ก็จับให้ตามแต้มก่อนนะตามแต้ม แล้วเพิ่งจะเรียนสูตรบนไปแค่สองสูตรเองนะคะมีสูตร เอ่อเด่นบนแบบ สองตัว นะคะมาสองตัวทุกงวดเลยบางงวดก็มาสามตัวอันนั้นมันจะมีทั้งหมดเจ็ดหลักนะ เจ็ดหลัก ก็เข้ามาแล้วสามตัวบนสองสองงวดติดกันนะที่อาจารย์ลงไปให้ชมเป็นน้ำจิ้มนั้นนะ เดี๋ยววันนี้เรา มาไล่เอาบนอย่างเดียวเลยดีกว่านะไม่สลับล่างนะคะวันนี้อันนี้เรียนบนอย่างเดียวเลยทั้งวันเลยนะคะ ใครอยากเรียนสูตรจากอาจารย์ก็ติดตามอาจารย์นะเนี่ยงวดวันที่หนึ่งนะคะ มีนา ทำงวดไว้ให้ซะหน่อยเดี๋ยวไม่รู้ว่างวดไหนนี่อันนี้เป็นเด่นแต้มนะคะ นี่เป็นเด่นแต้ม แต้มสองตัวบนก็มีประมาณนี้ ใครมองเห็นแล้วบางท่านก็อาจจะเห็นแล้วด้วยนะคะว่าจะชอบตัวไหนถ้าคิดว่าแต้มจะเดินต่อนะ แต้มเก้าแต้มศูนย์แล้วก็แต้มสองนะคะเป็นแต้มเด่น ส่วนแปดจะเป็นแต้มรองนะคะเพราะอาจารย์มีสูตรเด่นแต้มอีกสูตรหนึ่งนะคะมันจะไม่มีเลขแปดนะจะมีเลขเก้าเลขศูนย์เลขสองอ้าวก็เดินมา จำนวนประมาณสิบกว่างวดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองงวดนะคะสิบสองงวดติดไม่หลุดเลยนะคะลองเอานั้นมาช่วยนะคะช่วยตรงนี้แต่อย่างงวดที่แล้วนะคะถ้าเอามาช่วยนะก็จะเหลือเด่นแต้มแค่หกตัวเดียวนะคะอาจารย์ก็กลัวมันจะหลุดนะคะก็เห็นมันแค่สองตัวก็เลยไม่บอกไป นะคะงวดนี้มันจำเป็นต้องช่วยนะคะเพราะว่ามันสี่ตัวถือว่าเยอะนะคะ ลดหายไปตัวหนึ่งก็ยังมีตัวชนอยู่ก็แสดงว่าอาจารย์ก็เลยมั่นใจว่าแต้มงวดนี้ไม่หลุดแน่นอนนะคะไม่น่าจะหลุดนะคะเพราะมันไปชนกับอีกสูตรหนึ่งด้วย แต่ถ้าอีกสูตรหนึ่งทำออกมาแล้วจะไม่มีเลขพวกเหล่านี้เลยนะคะที่ชนมานี้อาจารย์ก็จะไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ว่าอันนู้นจะเข้าหรืออันนี้จะเข้าแต่อันนี้มันชนกันแสดงว่าสูตรนี้ยังเดินต่อนะคะอาจารย์น่าจะว่าน่า เอออาจารย์ว่าน่าจะเดินต่อ พูดเร็วนะคะสับสนตัวเองเลยนะะประมาณนี้นะคะอาจารย์ฝาก แต้ม สองตัวบนนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้กับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ